ครับ
กดนี่กดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาปุ๊บรอขึ้นมาแล้วนั่น ขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วสร้างหน้างานก็คือนี้กดไฟล์นะครับแล้วก็ไปที่ new
อ่า
แล้วมากำหนดนี่มันเป็นนิ้วอยู่แล้วก็กำหนดเป็นเซนติเมตรแล้วกันเพราะต้องการ2 เมตรกว่าก็ เอาเซนติเมตร ป๋าเอาเท่าไหร่เซนติเมตร
สองยาว2 เมตร 40ครับ
ยาว2 เมตร 10ก็กดตัวเลขเลยแดกเข้าไปปุ๊บกดเลข240ไป40 เซน
แล้วก็กว้างเมตรยี่
1 เมตร 20 เซน เท่ากับไม้กระดานแผ่นหนึ่งเนี่ย
ครับผมทำไมอัดแผ่น
แล้วก็โอเคนะครับนี่
อ่า
ขนาดมาแล้วนี่เท่าไม้กระดานแผ่นหนึ่ง
อ๋อ
ทีนี้เราจะสร้างงานเนี่ย
อาจะมีรูปนักการเมืองอยู่ข้าง
นักการเมืองอยู่ข้างหนึ่งใช่ไหม
ครับผมครับ
โอเคแล้วหาภาพนักการเมืองก่อนนะครับ
อ่า
โอเพนออกมาปุ๊บ หาภาพในนี้แล้ว นักการเมืองเอาใครดีอะ
ลุงบรรจงอะลุงบรรจงก็ได้ลุงบรรจง
เอาที่ เอาเดสก์ท็อปเดี๋ยวเอา desktop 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 จะมีภาพอยู่เมื่อกี้เพิ่งทำอยู่เมื่อกี้ นี่นักการเมืองนี่แล้วกัน
อ๋อ
เนี่ยขึ้นมาแล้วเปิดปุ๊บขึ้นมา เห็นไหม
ครับ
อันนี้ไอ้หน้าเก่ามันจะหายไปแล้ว หน้าใหม่ขึ้นมาแทน
อ๋อครับ
เราจะดึงหน้าเก่าขึ้นมายังไงก็มากดตรงนี้เอา นี่นะครับนี่ตรงนี้นะ ตรงสี่เหลี่ยมกลางเนี่ย ย่อเพื่อย่อหน้าต่างมัน
ครับผม
หน้าต่างมาแล้วเสร็จปุ๊บเห็นนะ นี่เราก็มาดูลูกศรนี่ลูกศรเนี่ยชี้ตรงนี้นี่เลยเห็นไหมตัวเนี้ย
ครับ
กดหนึ่งทีปุ๊บแล้วเราคลิกที่รูปเรา แล้วก็กดซ้ายคาเลยนะครับที่เมาส์
ครับอ๋อ
แล้วก็ลากภาพเข้ามาในเนื้อที่งานปุ๊บวางแล้วตัวนี้ลบออกได้เลยครับ ไม่เกะกะหน้างาน นะแล้วก็ไปอย่างนี้ ขึ้นมาปุ๊บตรงนี้ทำไงทีเนี้ย ตรงนี้ทำไงนะเราเพื่อจะขยายภาพนี้ให้ใหญ่ขึ้น
อ่า
เราก็มาที่นี่ลูกศรมาข้างบนเนี่ยที่ edit นี่ กด edit แค่หนึ่งครั้งจึ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมา หาเนี่ย free transform เนี่ย กดเข้าไปปุ๊บจะมีหน้าต่างขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมได้นะ
อ่า
นี่จะขยายภาพไม่ให้ภาพมันเสีย ไม่ให้ภาพเสียทรง
ครับผม
เราต้องกด shift ที่เมาส์นี่ กด shift ที่เมาส์นะครับกดค้างเลย
ครับ อ่า
แล้วก็ไปที่รูป
ครับ
เนี่ยดูที่รูปเนี่ย
อ่า
แล้วก็ขยายภาพดึงภาพไป ภาพจะไม่เสียจะไม่แตก
อ่า
ขยายไปต้องการใหญ่ขนาดไหนขยายไปให้เต็มเลยก็ได้
ครับ
เนี่ยเต็มข้างเลยก็ได้เนี่ย ขยายไปให้เต็มภาพเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ปล่อยเลยปล่อยทั้งหมด
อ๋อ
แล้วกด enter เห็นตรงนี้มันจะมีสี่เหลี่ยมอยู่ที่ยังไม่กด enter นะครับ
ครับผม
กดปุ๊บสี่เหลี่ยมหายแล้ว
อ๋อ
นี่จะพิมพ์ตัวหนังสือ
ครับแล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือ
ตัวหนังสือก็ไปกดที่ T นี่
แล้วถ้าช่องแบบทำ เบอร์5กากบาทเนี่ยแบบที่ป้ายนักการเมือง
กดสร้างขึ้นได้
อ๋อ
สร้างได้หมด ต้องสร้างจากแหล่งอื่นมา เนี่ยว่าเดี๋ยวนี้จะพิมพ์เข้าแต่พื้นนี่ยังขาวอยู่นะคือยังไม่ได้แต่งอะไร
ครับผม
ปกติเอาภาพมา copy อย่างเงี้ยเป็นพื้นได้เหมือนเดิม
ครับ
หรือจะลองดู ถ้าเราดูเอาพื้นคุมนี่ก็ได้ เอาไปเข้าที่ไฟล์ไปดูดึงภาพเข้ามาสิเอาภาพมาประกอบลงพื้นได้บ้าง หาที่อยู่ใน เดี๋ยวก่อนนะไปที่ได E แล้วกัน ได E จะมีนั่นเยอะ นะแล้วก็ดูภาพสวยๆเนี่ย เอาดึงภาพอะไรมาก็ได้ เดี๋ยวนะ เอาภาพนี้มาใส่ก็ได้น้ำตกเนี่ย เอาลองดูน้ำตกนะ
ครับ ครับผม
คลิกปุ๊บแล้วก็เปิด Open มาเลยชึบ นี่ภาพกบพื้นเก่าไปแล้วเราก็ ย่อหน้าจอซะให้เล็กลงปุ๊บเพื่อเป็นสองจอเนี่ย เสร็จปุ๊บแล้วก็เป็นเหมือนเดิมอีกไปที่ ตัวที่จะดึงภาพลงมา ในงาน เมื่อคลิกไปแล้วปุ๊บเราก็ดึงภาพนี้เลย ลงมาในเนื้องานเนี่ย แล้วก็ปล่อยวาง ชึบเห็นไหม ตรงนี้เราก็ปิดออกไปไม่ใช้แล้ว นี่เราก็ไปอย่างเงี้ย นี่ยังเพิ่งเริ่มทำอยู่ ชึบนี่นะ เหมือนเดิมเราขยายภาพใหญ่ขึ้นเหมือนเดิม
ครับครับผม
ก็ไปที่นี่ต่อ edit นี่ edit กดหนึ่งครั้งปุ๊บแล้วก็มาที่ free transform นี่ กดหนึ่งครั้งปุ๊บมันจะมีกรอบรูปเห็นไหมเป็นกรอบจุดๆๆที่เห็นเนี่ย
ครับ ครับผม
เราก็กดชิปค้างไว้ชิปค้างไว้ค้างไว้เลย
ครับ
แล้วก็เอาเมาส์เนี่ย มาลากมุม ลากเรียงขึ้นไป นี่ ตรงนี้ดึงเข้าไปเต็มกรอบก็ได้เนี่ย แล้วก็ปล่อย แล้วกด
อ่า
enter เหมือนเดิม เห็นไหมเป็นรูปแล้ว
อืม
พื้นก็ไม่ขาวแล้ว นี่เวลาพิมพ์เอกสารก็ต้องมาพิมพ์นี่อีก แต่พิมพ์เอกสารในนี้มันไม่เหมือนใน อะไรนะอีกแบบหนึ่ง บางตัวมันจะหายไปเนี่ย ได้แล้วใช่ไหม ก็คือหน้าต่างเอกสารขึ้นมาแล้วจะขนาดนะเอกสารตัวหนังสือเท่าไหร่แล้วก็เอาเลยนี่ ยังเอา300แล้วกัน300ก็คลิกนี่เลยใส่ศูนย์เพิ่มตัวหนึ่ง
300นี่คือ300อะไร
ขนาดตัวอักษร
อ๋อ
เนี่ยตัวอักษรใหญ่อันนี้เลย ได้300ปุ๊บนะตัวฟอนต์เอาตัวไหนอ่ะ เอาตัวเลือกฟอนต์ได้อีกเนี่ยฟอนต์เนี่ย สมมติเราเลือกเป็นเลือกอะไรก็ได้ลงไปเดี๋ยวลองดูนี่ก่อน เดี๋ยวเอาแบบตัวไทยรัฐแล้วกันหนังสือไทยรัฐ
ครับ
อริพันธ์โกโบริอยู่ไหน นี่โกโบริเนี่ย ปุ๊บได้ตัวอักษรมาแล้วที่เรามาพิมพ์ได้เลยเนี่ย ตัวหนังสือสีอะไรเนี่ย ขนาด30เหรอเอา300ดิ พิมพ์ เห็นไหมตัว เป็นภาษาอังกฤษอยู่ก็เปลี่ยนไทยแล้วกดที่แค่นี้ก็ได้
อ๋อกดตัวนี้
กดตัวหนอนปุ๊บ เป็นไทยแล้ว นี่เราก็พิมพ์ได้แล้ว โอเค ขึ้นมาตรงสือเล็กไปเนี่ย
อืม
เพราะภาพนี้ใหญ่มาก
ฮะ
เราขยายตัวหนังสือเพิ่มได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวตัวหนังสือก็แดกเข้าไปอย่างนี้นี่พอดบ้านช้างนี่ โคสว่างน้อยนี่
ครับผม
ไปเพิ่มนี่เลย เพิ่มมาเลข8เนี่ย800เนี่ย800ใหญ่เลยนะ
อ๋อครับ
ทีนี้อ้าวโคสุกวังน้อยมันเป็นอย่างนั้นแหละ เป็นตอนตักแล้ว เปลี่ยนได้ครับต้องกดกอไก่ นะ
ครับ
ทีนี้ว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะ ทื่อไป
ครับ
เขาก็เลยใส่เงาให้ตรงสือ เงาตรงสือมาก็มาที่ layer ปุ๊บ แล้วก็ไปที่ layer นี่ทีหนึ่งนะ แล้วก็มาที่ stroke หาคำว่า stroke ตัวนี้ นี่ stroke เห็นไหม
ครับ
กดหนึ่งทีปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นสีแดงคือเงาซ้อนสีแดง
ครับ
ถ้าต้องการสีแดงก็ใช้ได้เลย ถ้าไม่ต้องการสีแดงเป็นสีขาวก็กดที่นี่ กดที่นี่ว่าให้เป็นสีขาวเลือกขาวปุ๊บเนี่ยจะเป็นขาวเลยไหม
ครับผม
แล้วกดโอเคเข้าไป ทีนี้ขนาดเงาซ้อนมันเล็กอยู่มองแทบไม่เห็น
อืม
มันมีตัวขนาดปรับให้เลือกได้อีก
ครับ
เอาเลือกเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยให้ใหญ่ขึ้นเนี่ย เลื่อนมา เนี่ยให้ใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยไอ้นะ
ครับ
เนี่ยใหญ่มาอย่างนี้ได้แล้วแต่ขนาดเราต้องการเลย เนี่ย ขยายได้เลยได้หมด แล้วก็โอเคถ้าต้องการก็โอเคนะได้แล้ว ถ้าตัวหนังสือเนี่ยสีอย่างเงี้ยมันไม่ชอบเขาเปลี่ยนสีได้อีก ตัวหนังสือเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ
ครับ
เนี่ยตัวหนังสือที่ไม่ชอบสีนี้มากกดที่นี่โอ้แต่มัน นั่นยุ่งยากหน่อย เปลี่ยนสีแดงแล้ว นะ เนี่ยอย่างเงี้ยทำเงี้ยได้ แต่ทีนี้มันต้องให้รู้โปรแกรม
และ ไอ้อย่างเงี้ยอาจารย์เดี๋ยวนะ แต่ดูแล้วทำยากนะเนี่ย สมมติอย่างป้ายการเมืองมันจะมีอย่างเงี้ย แต่นี้เบอร์5แล้วจะมีช่องกลางเงี้ยคือเคยเห็นปะ
เคยกากบาท
เนี่ย เนี่ย ใส่แบบไหนนี่จะเราใส่ไง นี่เราจะใส่ไง
มันมีโปรแกรมตัวหนังสืออยู่เดี๋ยวก่อนนะ ต้องหาตัวหนังสือก่อนตัวหนังสือตัวนี้มันจะบอกว่าในนี้ เป็นตัวฟอนต์เรียกหาตัวฟอนต์ไง ไม่ได้ มันอยู่ที่ตัวฟอนต์หนังสือ มีฟอนต์สี่เหลี่ยมเห็นไหมอย่างเงี้ย เราต้องหาคำหาตัวก่อนตัวไหนได้ ตัวอื่นมีไหม ตัวนี้มันบางตัวก็มีตัวเลขให้เลยถ้าไม่มีตัวเลขเราใส่ได้หมดพวกนี้ไม่ยาก ไอตัวที่ว่าตัวเลือกตั้งอะไรนะ
ครับผม
อันนี้เราเดี๋ยวก่อนตัวนี้เอาก่อนดีกว่าหาสร้างตัวหนังสือก่อน มันต้องหาที่อื่นมาก่อนเนี่ย เข้าใน Word ก่อน
อ๋อ
Word คือการทำงานเอกสารทั่วไปของทางราชการ นะเราก็อันนี้มันเล็กไปแล้วก็เพิ่มขนาดขยายตัวก่อนไอ้ตัวนี้มันก็ต้องดูตัวหนังสือก่อนฟอนต์อย่างเงี้ย เราพิมพ์ไปเลยไล่พิมพ์ไปเลย เนี่ยตัวเหลี่ยมมันขึ้นมาได้ไหม
อ๋อ
ขึ้นเหลี่ยมนี้มาได้อย่างเงี้ย เนี่ยมันมีเหลี่ยมให้ดู
อ๋อช่องอะไร
เป็นช่องเหลี่ยมเงี้ย มันจะย้ายได้ไหม เหลี่ยมเงี้ย สร้างเลข5ขึ้นได้ไหมวะ ช่องสี่เหลี่ยมกากบาทใช่ไหม
ครับผม มันจะเป็นช่องยาวอย่างนี้แล้วก็ขีดกลางไปแล้วกาบางขา
คือกาหมายถึงกาเบอร์5เบอร์ 1เบอร์อะไรเนี่ยนะ
นั่นแหละนั่นแหละครับผม
อ๋อ เดี๋ยวอย่างเนี้ยถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าเรากลัวสับสนเรื่องนี้นะ
ฮะ
เราเข้าในเน็ตเลย นะในเน็ตนะเดี๋ยวบอกให้ เราบางทีมันยุ่งยากสำหรับเราอ่ะ
ฮะ
มันจะหายาก เราไปอย่างนี้เลย เข้าในเน็ต อินเทอร์เน็ตนั่นแหละเดี๋ยวจะบอกให้ แล้วก็เข้าไปหาที่ เดี๋ยวก่อนนะตรงไหนวะ เอาก่อน คือว่าจะพยายามให้รัดรวบที่สุดนะ เข้าไปหาอาฉือ โอ้ไทย เข้าไปที่นี่เลยถ้าอยากจะได้อย่างนั้นอาฉือก็มีอยู่แล้ว อาฉี อาฉีโฆษณาอาฉือวะ อาฉี โฆษณา ใช่เหรอ อาฉี อาฉีโฆษณาลองเข้าดูดิใช่ป่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย ดีเจอาฉีโฆษณา ใช่เหรอ ไม่ใช่อาฉีแล้วเป็นอาฉือ ใช่ไหม อ้าว ไม่หาชื่อไม่เจอเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วเราไป Copy เข้ามาได้ Copy ตัดวางเลย <laughs> คืองานง่าย สปอร์ตอาฉีเดี๋ยวกันนะ ของอาฉีนี่เขาโฆษณาเขาดีนะ สปอร์ต อ่า แล้วทำไมไม่เจอสปอร์ตฉีวะ โฆษณาออกเนี่ย สปอร์ตอาฉี ในเฟซไม่เจอเข้าไปในนู่นดีกว่า เข้าไปในนี่เลย YouTube เลย เข้าไปหาถือไม่เจอเนี่ยนะอย่างเบอร์2ปุ๊บเราโหลดเข้ามาเลยปุ๊บเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เข้ามาแล้วเบอร์2ไหนวะเนี่ย เนี่ย อ๋ออยู่นี่เบอร์2นี่ เอาละถ้ามันอยู่หน้าจออย่างเงี้ยสบายแล้วไม่ยากแล้ว ปิดไปเลย นี่เราก็มาเข้าของเราโปรแกรมเราต่ออันนี้ปิดไปก่อนเราเข้า Photoshop เราเหมือนเดิม
อ่า
แล้วกดไปเลย กดเปิดภาพอีกภาพหนึ่งขึ้นมานี่ Open เนี่ย ให้เปิดล่ะ Open แล้วไม่เปิดภาพ ทำไมไม่เปิดภาพอ่ะ มันมีอะไรค้างหรือเปล่า อ๋อค้างไม่ได้อยู่ ว่าเดี๋ยวนะ เปิดภาพมาดิ มาแล้ว เมื่อกี้เราโหลดมาได้เดสก์ท็อปใช่ไหม เนี่ยดึงภาพมาเหมือนเดิมมันไม่มีอะไรยาก เอาภาพเข้ามาใช้ หาก่อนไว้ที่ไหนที่ดึงมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ลองทำเองเลย เดี๋ยวเขาทำไปก่อนทำหน้าไป นี่ของเขาอยู่นี่ใช่ไหมเปิดขึ้นมา เปิดภาพของเขาขึ้นมาอย่างเงี้ย เราต้องการแค่นี้ใช่ป่ะ
อ่า
<laughs> ต้องการนี้กดนี่เลยนะพอได้ภาพเข้ามาแล้วต้องการแค่ตัวเลขตัวเนี้ย
ครับผม
เราก็มากดตัวนี้เลย ตัวที่เราครอบตัดมันเนี่ยนี่แล้วก็มาเอาแค่ภาพเขา นี่ เอาแค่เบอร์เขาเนี่ยแหละ อย่างนี้มันจะง่ายหน่อย คือก๊อปของเขามาเลยบางทีเจอที่ไหนที่สวยก็จะเหลือแค่นี้เอง กด enter เลยแค่นี้เองเห็นไหม เนี่ยแล้วก็จับไปวาง อ้าวไม่ใช่แล้ว ผิดขั้นตอน มันต้องมาอย่างนั้นนะผิดขั้นตอนนะ เราดึงลงไปแล้วเหรอ ย้อนยังไงทีนี้ เอาแล้วตอนนี้ไปไหนมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ เอามาทับกันได้ยังไงนะ เดี๋ยวนะภาพเก่าหายไปไหนนะ ย้อนกลับไป เดี๋ยวต้องเอาใหม่แล้ว เปิดใหม่ดีกว่ามันจะได้ไม่งงอ๋ออยู่นี่นี่ทำไมไม่เจอ Open ทึบขึ้นมาปั๊บดึงเมื่อกี้ขึ้นมาใหม่เอาเมื่อกี้ไม่เจอ หาตัวที่เราโหลดมาเกี้ยหมายเลข นี่ กดเปิด Open ขึ้นมาปั๊บ อ๋ออยู่เนี่ยเห็นไหม ดูว่าภาพที่หายไง แล้วก็ตัดตัวนี้ออก ใช่ดิน่าใช่ โอเคเข้านี่ได้ไหม แล้วก็ดึงเข้าไปวางเลยเนี่ย ได้แล้ว <laughs> ลบออกไปซะไม่ใช้แล้วตัวนี้ เนี่ยได้มาอยู่นี่แล้ว เราจะขยายใหญ่ก็ปรากฏนี้เหมือนเดิม จึ๊บ แล้วเข้ามาตัว free transform ใหม่ปุ๊บ ผมก็จะครอบแล้วกดชิปเหมือนเดิม ซ้ำทำซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ดึงภาพไป เราจะวางตรงไหนทีเนี้ยกดตรงปุ๊บ เราสามารถถ้าเกิดเราคลิกอย่างเงี้ยนะ เราสามารถดึงภาพตัวนี้ออกไปไหนก็ได้เนี่ย วางตรงไหนก็ได้ ดึงได้วางทุกที่หมดเลย เนี่ยวางตรงไหนก็ได้หรือวางตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ เมื่อได้ที่เราก็ปล่อย
อ่า
ท่านเอง แล้วเวลาเราทำเสร็จหมดแล้วอย่างเงี้ยปุ๊บเรากด save เลยเพราะว่าภาพถูกต้องตำแหน่งชื่อ อะไรนั่นก็มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องปุ๊บเรา save โอ้ทำเสร็จแล้วก็ save เลยเนี่ย open แล้วก็ไปที่ save นี่ save as นี่เขาเขียน save as นะ
อ่า
ปุ๊บขอไปปุ๊บให้ตั้งชื่อ แต่ตรงเนี้ยถ้าเกิดเป็น Photoshop อยู่เนี่ย มันจะทำงานลำบากยากเราต้องเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น JPEG ซะ มันจะดีนี่ใส่ชื่อก่อนผมเอาชื่อตอสกันตอส ภาษาไทยอ่ะตอสก็พิมพ์เข้าไป นี่ดอเด็กเป็นตอสแล้วใช่ไหมเอาแค่นั้นพอแล้วตรงนี้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ Photoshop เนี่ยมันจะออกไปใช้งานมันลำบากเราเปลี่ยนแล้วมากดตรงนี้ลูกศรชี้ลงนี่
ครับผม
กดปุ๊บ แล้วเราก็เลื่อนมาหา JPEG เขาว่า JPEG นี่คือ JPEG อยู่นี่ มันทำภาพได้หลายแบบทั้ง TIFF ทั้งอะไรได้หมด อย่าง TIFF ก็ทำได้ แต่สมมติใช้ JPEG กัน
ครับ
ปุ๊บ เรา save เลย save ที่ไหนเดสก์ท็อปนี่นะเขาบอกว่าคุณกำลังจะ save ที่เดสก์ท็อปนะ save ไปเลยภาพกี้นะปุ๊บ save แล้ว ถามตกลงมา12นี่คือสูงสุดแล้วนะความชัดของภาพกดโอเคปุ๊บนี่ไปแล้วอยู่ในหน้าจอแล้วนี่เราก็ปิดตัวลงไป หาภาพเราเมื่อกี้ที่เรา save ไว้หน้าจอ ภาพล้นเปล่าเนี่ย มันจะล้นป่ะ ภาพล้นแล้ว ถ้าภาพล้นเดี๋ยวขอขยายจอลงหน่อย เราจะดูภาพล้นหรือเปล่า ภาพล้นเมื่อกี้ ขอดูภาพหน่อยภาพที่ save ไปกี้นี่ไปไหน นี่เจอแล้วมันล้นไป หน้าจอมันเล็กไปซะแล้ว นี่อยู่นี่ตอสนี่เห็นไหม
อ๋อครับ
เป็น JPEG เห็นไหม
ครับ
เราเปิดขึ้นมาเลยเนี่ย เรา save งานแล้ว
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเกิดเราจะ save เข้าเครื่องคอมไอ้เข้าเครื่องโทรศัพท์มือถือใช่ไหม
ครับ
อันนี้เราปิดออกไปเลย เอาแค่โปรไฟล์นี้อย่างเดียว พอเราเสียบปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะเสียบให้ดูนะ ได้ไปไหน เนี่ย สมมติแฟลชได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม
ฝาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับแล้วธรรมดา
ธรรมดาเป็นอย่างนี้ เราก็แฟลชไดรฟ์เข้าเลยนี่ เข้าเสียบเลย เข้าจอคอมธรรมดาเสียบก็ดูเนี่ยแฟลชไดรฟ์เข้าไหมไปดูที่ My Computer แฟลชไดรฟ์เข้ามาแล้ว
อ๋อครับ
นี่นะแฟลชไดรฟ์อยู่แล้วนะ นี่เราก็เปิด My ตัวนี้ก็ได้นะเปิดคาวเลยเปิดของเราออกมา โปรแกรมเราออกมาเลย นี่นะของเรามันอยู่อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะจมกันเลย
ครับ
แล้วก็ Copy นี่เลย เดสก์ท็อปนะตัวที่ของป๋านะ
ครับ
ตัวนี้นะ เดี๋ยวเรา หมุนนี่มันจะเปิดตัวนั้นมาอะไร นี่นะ นี่เป็นรูปอย่างนี้แล้วอย่างนี้ Copy คือคลิกขวานะจากคอมนะ
ครับ ครับผม
คลิกด้านขวาปุ๊บเนี่ยตัวนี้จี้ปุ๊บคลิกขวา ให้เขียนว่า Copy
ครับ
แล้วก็ลูกศรเนี่ยไปชี้ที่ Copy นะแล้วกดไปเลยปุ๊บ Copy แล้ว นี่เรามาวาง เอามาวางในแฟลชไดรฟ์เรากี้แฟลชตรงนั้นน่ะ
อ๋อครับ
เนื้อที่อยู่ที่นี่ไง
ครับ
แล้วก็มาคลิกขวา
ครับผม
คลิกขวาปุ๊บแล้วค่อยเขียนว่าวางเพจก็วางเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย
ครับ
เห็นไหม
ครับ
เราวางปุ๊บ ตรงนี้ก็จะ copy อยู่นี่แล้วนี่ อยู่ในแฟลชไดรฟ์แล้ว
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม
ครับ
อยู่แฟลชไดรฟ์แล้ว ทีนี้เราก็เมื่อเข้าเครื่องปุ๊บเราก็ส่งเนี่ยไปให้พวกเลย
อันนี้เข้าแฟลชได้ไปแล้วกันเนี่ย
อยู่ในแฟลชไดรฟ์แล้ว
อ๋อ
นั่นแหละตรงนี้ก็ยังอยู่นะไม่หายนะ เพราะเราเป็นการ Copy เข้าไปไม่ได้ย้ายเข้าไป
โอ้ขั้นตอนเยอะ นะ <laughs> ทำยาก
แต่จริงๆทำแล้วมันไม่ยุ่งยาก ไอ้ที่เราไปหาจุดตรงนั้นน่ะมันยุ่งยากไงถ้าเรามีของในคอมแล้วเนี่ย เราไปเจอของ